เก็บก่อน ล้างให้เรียบร้อยก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้ำซอสผัดไทยนะคะ ที่ทำเมื่อเช้านี้เพื่อนๆ นี่ <laughs> มันก็จะข้นๆแบบนี้นะ เห็นไหมคะ มีสามรสนะ เปรี้ยวเค็มหวาน สามรสนี้จะต้องให้มันพอดี เท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นทำออกมาแล้วมันจะไม่อร่อย ส่วนสูตรนี้คือต้องไปเซิร์ชเอาเองนะคะ ลองผิดลองถูกกันได้ เดี๋ยวก็เตรียมกรอกใส่ขวดโหลแล้วค่ะ กินได้นานเลย ทำครั้งเดียวกินได้นาน เก็บได้นานนะคะ น้ำซอสของเรา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆกรอกใส่ขวดนี้นะ นี่ ใช้กระบวยค่อยๆนะคะเพื่อนๆ จริงๆเทก็เทได้นะ เทก็เทได้ ไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีสิบท่านค่ะ น้ำผัดไทยค่ะเพื่อนๆดู ข้นดีไหมเอ่ย อย่างข้นเลย เห็นไหมคะ อันนี้ทำตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตอนนี้มันเย็นแล้ว เราก็กรอกใส่ขวดโหลได้เลย เอาไว้กิน ทำตอนไหนแล้วก็ ทำได้เลยนะ เออ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหม สวัสดีเก้าท่านนะคะ สวัสดีสิบท่านค่ะ น้ำผัดไทยค่ะ ซอสผัดไทย น่าทานมาก เรียบร้อย นี่ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยเห็นไหม <laughs> เอาไว้กินค่ะ ค่อยๆกินเนาะ สำคัญคือภาชนะห้ามเปียกนะเพื่อนๆ แล้วก็ ซอสผัดไทยเนี่ยมันมีความเป็นกรด แล้วก็ห้าม ห้าม บรรจุใส่ หม้อสเตนเลสหรือเป็นพวกหม้อ ปีเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าใส่แช่ไว้นานเนี่ยมันจะกัด มันจะกัดนะคะ ทำให้หม้อนี้ทะลุได้ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ ซอสที่มีกรด ก็ไม่ควรใช้หม้อสเตนเลสหรือหม้อปีเนียมนะ ให้ใช้ นี่แหละ ขวดโหลอะไรอย่างเงี้ย ขวดแก้ว ทำความสะอาดให้ดีๆนะ เพราะถ้าเราทำไม่สะอาด ไม่เช็ดให้มันแห้งๆ โอกาสซอสเราก็ จะเสียง่าย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ กินได้นานเลยทำครั้งหนึ่ง อยากกินผัดไทยอร่อยเราก็ทำเอง วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆ เส้นผัดไทยนะคะ แล้วก็ เต้าหู้ เชโปสับสับสับนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง ไข่ไก่ หอมแดง หอมแดงซอยนะคะ หรือสับให้ละเอียดก็ได้ แค่นั้นเองค่ะ ใครจะใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่แหนม ใส่อะไร ได้หมดเลย ส่วนผักนี้แอดก็จะใช้ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ อ่าใบกุ้ยช่ายบางคนเขาก็ชอบใส่ถั่วแขกเนาะ ซอยลงไปอยู่ที่เราชอบค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม สะอาดแล้วทุกอย่างคือต้องให้สะอาดนะ เราก็จะได้ซอสที่เราไว้กินนี่เลย เดี๋ยวไว้ผัดให้ดูนะเพื่อนๆ แต่ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมคะซอสผัดไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อย ได้หนึ่งโถเต็มๆนี่ <laughs> อันนี้สำหรับใส่ซอสโดยเฉพาะนะคะคือมันหมดตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ทำไงแต่งวดนี้คือเขาอยากกินก็เลยอ่ะโอเคทำก็ทำ เพราะนานๆจะกินสักทีหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินผัดไทยเพราะว่าเมื่อก่อนขายผัดไทยด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็เลย มันเบื่อแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำโอเคเนาะขอบคุณมากๆเลยส่วนสูตรเนี่ยมันมันมีหลายสูตรนะเพื่อนๆอยู่ที่เราว่าเราชอบสูตรแบบไหน เราก็สามารถดัดแปลงได้นะซอสผัดไทยที่หลักๆก็คือจะต้องมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะทำแค่แค่แค่สามตัวเนาะแต่แอดมีนู่นนี่เพิ่มเยอะเลยใส่หลายอย่างมากกว่าจะลงตัวได้นี้ใช้เวลาทดลองผิดลองถูกมา หลายรอบเลย ยังไงก็ ลองทำดูนะ เก็บได้นานแล้วก็ อยากกินตอนไหนเราก็ ทำกินเลย โอเคสำหรับไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนเด้อ พอดีช่วงนี้ว่างก็เลยมาไลฟ์สดให้ให้ดูบ้างอะไรเงี้ย ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยมีเวลาด้วย นะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ